ทำไมมานอร์เวย์ต้องกินวาฟเฟิลทั้งๆที่ทั่วยุโรปหรือแม้กระทั่งบ้านเราก็มีวาฟเฟิลให้เห็นอยู่ทุกที่ หรือเพราะได้นั่งกินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ สวยจนทำให้อะไรก็ดูน่ากิน นั่นก็จริงครับ แต่บอกเลยว่านี่ยังไม่ใช่คำตอบ วันนี้เราจะพาไปชิมวาฟเฟิลฉบับนอร์เวย์ หน้าตาอาจจะไม่ได้แตกต่างจากเมืองอื่นมาก แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษและเป็นแบบนอร์เวย์จริงๆ เป็นแบบไหนไปดูกันครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด Vardø คือเมืองเล็กๆทางเหนือสุดของนอร์เวย์ เราเลือกพักที่ Vardø Hotel โรงแรมใจกลางเมือง เพื่อที่จะมุ่งหน้าไป Vardøhus Fortress ป้อมไม้เก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งถือเป็นป้อมปราการเหนือสุดของโลก และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง Vardø ครั้งนี้ท่านนายพลให้เกียรติมาต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมนำเสนอของอร่อยอร่อยอย่างวาฟเฟิล ถ้าพูดถึงวาฟเฟิลคุณผู้ชมอาจจะรู้จักกันดี แต่วาฟเฟิลของที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน
เรามาอยู่ที่ Vardø นะฮะ แล้วก็นี่เป็นมื้อต้อนรับอะไรก่อนดีอะ
กาแฟสิ
โอเค กาแฟก่อนคุณผู้ชม
มันหนาวเหลือเกิน ขอกาแฟก่อนแล้วกัน
เป็นมาที่นี่เป็นชาวนอร์เวย์ไปแล้วนะฮะดื่มปีละพันถ้วยเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห
คนนอร์เวย์ที่ชอบดื่มกาแฟมาก
คนหนึ่ง เปรี้ยวมากนี่คืออะไรอะพี่เอ๋
อันนี้คือเนยชีสประจำชาติ
Brunost ชีสสีน้ำตาล เอกลักษณ์ของนอร์เวย์ เป็นชีสที่ทำจากเวย์นมเป็นหลัก และเนื้อสัมผัสแตกต่างจากชีสทั่วไป คนท้องถิ่นนิยมทานคู่กับวาฟเฟิลแบบดั้งเดิม เนื้อวาฟเฟิลนุ่ม ฟู รสชาติไม่หวานจัด เมื่อนำมากินคู่กับ Brunost จึงเข้ากันอย่างลงตัว กลายเป็นคู่คลาสสิกที่ชาวนอร์เวย์คุ้นเคยมานาน และเจ้า Brunost ชีสสีน้ำตาลนี่แหละครับ คือเอกลักษณ์ของนอร์เวย์ที่ทำให้วาฟเฟิลของที่นี่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครอร่อยในแบบสไตล์นอร์เวย์
อืมอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่ brown cheese นะฮะ คนนอร์เวย์ทานทั้งประเทศเลย วิธีทำก็เอาเจ้าครีมใส่ไปในเวย์นม แล้วก็ค่อยเคี่ยวเคี่ยวจนเขางวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดเป็นคาราเมลแบบนี้ เป็นชีสที่มีรสชาติคาราเมลหอมหวาน แล้วก็ทานได้กันหลายอย่างที่อาหารคาวก็ได้หวานก็ดี
อืม
มาเรียบร้อย นี่มาแล้ว สวยงามคุณผู้ชมเนี่ยขอบคุณครับ มาอย่างนี้เลย
พอไหม
ไม่ไม่พอครับ มาที่นี่คนชอบรับประทานชีสคุณผู้ชมเดี๋ยววางให้เต็มนี่เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมชิมแล้วเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี่คือบราวน์ชีสเราสามารถหารับประทานได้ทั่วประเทศเลยนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะตรงเหนือสุดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ เป็นชีสที่แบบมีความเป็นคาราเมลอยู่ในนี้ แต่ว่ามีรสหวานเค็มเบาๆหอม <laughs> ขอบคุณครับเนี่ยหอมครีมนมอร่อยมาก เวนมที่ใช้ก็เป็นเวนมของวัวก็ได้แพะก็ได้นะฮะ อื้อหือไม่ต้องอย่างนี้ เปรี้ยวหวานก็จะมีเนี่ยเบอร์รี่ต่างๆนะฮะนอร์เวย์นี่เบอร์รี่เยอะมาก
มีสตรอเบอรี่กับมีราสเบอรี่
นี่เบอร์รี่ต่างๆเยอะแยะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ฮะ
แยม ราสราสเบอรี่กับสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่กับราสเบอร์รี่แล้วนี่ก็จะเป็น
วิปครีม
วิปครีม มาแล
อุ้ยนิ่ม้
วมาแล้วนิ่ม
เป็นวาฟเฟิลนิ่มเนาะ
นิ่มนี่เหมือนขนมไข่อะนะคุณผู้ชมขนมไข่เลยมาชนคุณผู้ชมปัง
ใช่ใช่ใช่ขนมไข่ ชนเป็นแซนด์วิชไปเลย
มา
ไปเดี๋ยวเดียวเอง
<laughs> เอาแล้วนะ
อืม อืม
อืม
เขาไม่กิน
cinnamon อืมพอเจอชีสเจอแยมเปรี้ยวมันหอมอืมอร่อย
cinnamon เขาไม่ได้เป็นกลิ่น cinnamon แบบที่เรารู้จักหรอก
มันออก citrus citrus หน่อย
อืม
ฮะใช่ไหมฮะ
ชีสอร่อยเป็นเป็นคาราเมลเลย
คุณผู้ชมนี่ลองเลย มองไกลๆดูเหมือนกับเนยถั่วนะแต่จริงๆไม่ใช่เป็นชีส
อืมอืมอืม
ชีสหอมมากอร่อยดี อือหือวาฟเฟิลนิ่ม
อืม
เป็นไง
อร่อยสิ
อือหือ
เดี๋ยวไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ย
วาฟเฟิลนี้ทานมื้อเช้ามื้อบ่ายมื้อเย็นก็ทานกันทั้งวันคุณผู้ชมครับต้องมาลองครับคุณผู้ชมครับนี่เจ้าชีสตัวนี้คุณผู้ชมหน้าตาเหมือนเนยถั่วเลย
ไปทั้งมื้อทั้งวันเลย ใช่
เนี่ยนุ่มหนึบแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดหวานแต่ก็ไม่ได้แบบเค็มจ๋าไปทางเนื้อมีรสเค็มหวานปนกันอยู่ในนี้นะคุณผู้ชมครับหอมอร่อยมาก
กินชีสมันแปลกมากนะ
แต่ว่า
กินเป็นขนมได้เลยอ่ะ
อืม
นี่คนแรกที่ได้กินนะไม่ไม่ไม่ค่อยมีที่ไหนนะ
เยี่ยมเลย มา มีแต่คนนอร์เวย์ทั้งทั้งประเทศเลยนะฮะเหนือใต้ออกตกมีเจ้า
ใช่ใช่
brown cheese นี้รับประทานหมดคนที่นี่ทำวาฟเฟิลอร่อยอันนี้เรานอนที่ Vardø Hotel เดินจาก Vardø Hotel มาที่นี่มีอาคารสวยๆนะฮะ modern modern หน่อยแล้วก็มีนายพลมาต้อนรับเมื่อกี้
จริงๆเขาเป็นป้อมเก่า
เป็นป้อมเก่าเป็นป้อมปืน
ป้อมปราการอะป้อมปราการ
อ่านะครับว่าสงสัยต้องหมดชิ้นที่แรกว่าจะเอาแค่คำสองคำสุดยอดเลย
อร่อยมากครับ